ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
One Day Vlog with Creative
Energy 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 ไปกันต่อ
Work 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 work.
ทำไรอะทำงาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Work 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 นะคะ นี่จะเป็นรายการแรกที่ได้เห็นหน้าสดขนาดนี้ของดิฉัน ตื่นมาเช้านะคะ ก็สิ่งแรกที่จะทำตอนตื่นนอนก็คือ เช็คไลน์ก่อนว่ามีแจ้งเตือนอะไรจากลูกค้าไหม เช้านี้ว่าจะออกกำลังกายนิดนึง เนื่องจากเมื่อกี้ลอง test แล้วว่าตัวเองไม่ได้มึนหัว ออกมาเจออีกทีก็คือตอนออกกำลังกายเสร็จนะจ๊ะ ไป
2,000 years later.
ต้องบอกก่อนว่าปกติเราก็จะไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนี้นะคะ ก็นานแต่ว่าด้วยไทม์ไลน์ตอนนี้มันดูนานเกิน <laughs> เรานะคะก็คือชื่อไอซ์นะคะ เป็นครีเอทีฟนะคะของบริษัทเอเจนซี่ตรงตามสั่งนะคะบริษัทเราเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพเนาะแต่ว่าเราอะรับทำครบวงจรเลยตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่branding ออกแบบ artwork คิดคอนเทนต์ marketing ต่างๆ ก็คือมีหมดใช่ไหม ก็จะมีproduction ของตัวเองด้วย มีตัดต่อ มีถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ printing ด้วย ก็คืองานลูกค้าก็มีทั้งสื่อออนไลน์และออฟไลน์ เราก็คือดูแลครอบคลุม plan วันนี้คิดว่าคิดคอนเทนต์ของอีกครึ่งเดือนเนี่ยให้มันเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ short clip มันจะมีพากย์เสียงด้วยก็คือจะพากย์เสียงทีเดียวอ่ะเช้านี้ไปถึงก็คือจะพากย์เสียงเลย พากย์เสียงเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเคลียร์ตัวเว็บไซต์ของลูกค้าเนี่ยให้เสร็จภายในวันนี้ ประมาณนี้นะคะ step ของวันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันตอนไปออฟฟิศเลยจ้าไป Morning เค้กนะคะครีเอทีฟค่ะ ตอนนี้ก็ตื่นสาย9โมง10แล้ว แต่ไม่เป็นไร บ้านอยู่ใกล้เนาะ Energy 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 ไปแปรงฟันก่อนค่ะ อาบน้ำด้วย รีบไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีครับ อยู่กับ One Day Vlog with Creative ลืมถ่ายตอนตื่นอาบน้ำเพิ่งนึกได้ว่าต้องถ่าย เดี๋ยวกำลังจะออกไปทำงานละนี่กำลังไปทำงานละโอเคเดี๋ยวถึงออฟฟิศจะถ่ายอีกทีหนึ่งบ๊ายบาย
Work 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 work.
ทำไรอะทำงาน Vlog Editor อาจจะขับรถเอง แต่ Vlog Creative มีคนขับรถให้จ้า
2,000 years later.
ตอนนี้เราก็ถึงออฟฟิศที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า กลับกล้องยังไงวะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวค่อนข้างยาว
สวัสดีค่ะ อ๋อ ทำภารกิจเหรอ
ทำภารกิจให้คือ โต๊ะทำงานของเรา ตรงนี้ก็จะเป็น ห้อง snack กับนี่เครื่องชงกาแฟ วันนี้มาชงกาแฟ ปึ๊บ นี่ไม่มีอะไร
เข้ามาแล้วก็ หาที่เสียบรองเท้าก่อน ชึบ ชึบโยนแหมะโยนแหมะ โอ้โอ อุ๊ยวันนี้มาสาย ตึ๊กดึง แต่ไม่สายค่ะ ที่นี่มาได้ถึง 11 โมงเนาะ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยเพราะว่า ลืมเครื่องสำอางไว้ที่นี่นะคะ เฮ้ย มาถึงเราก็เปิดคอม ว้าว แล้วก็จะมาทำ ก็มาเช็คว่าสไลด์เดือนมีนา เราต้องทำอะไรบ้าง ตัวช่วยลดหน้าซีดของเรา เย้ ลืมไว้ที่นี่ก็เลยต้องมาแต่งที่นี่นะคะทุกคน ขอแบบว่าขออนุญาตแปลงโฉมให้ไม่เป็น earth tone อย่างนี้ตอนนี้คือไม่ได้เลย ประชุมกับลูกค้าไม่ได้ โอเคไหม เจอกัน บ๊ายบาย
เรามาถึงออฟฟิศกันแล้ว เย้ ดีดนิ้วปึ้ง นะคะ เราเจอใครคะทุกคน บันทึกสำเร็จค่ะ นี่คือห้องทำงานของเรา และนี่คือโต๊ะทำงานของเรา ว้าว และนี่คือคนที่นั่งข้างเรา
ขออนุญาตแต่งหน้าแป๊บนึงเนาะ
กิจกรรมแรกของเราก็คือต้องเปิดคอมก่อน อันนี้นะคะก็เป็นเหมือน เขาเรียกว่า art toy ตกแต่งโต๊ะนะคะ ขยับได้ด้วยเขาอาจจะรู้สึกว่าโต๊ะรกจังเลยอะไรนักหนา ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานนะคะที่ list ไว้นะคะว่าทำอะไรเสร็จแล้วบ้าง นี่แล้วก็จะแบบมีเขียนเนี่ยอ่ะเสร็จแล้ว นี่คือสิ่งที่เรา list ไว้ว่า list ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำอะไร อันนี้เป็น trick ที่รู้สึกว่าสำคัญมาก
อ่ะงง งงใคร แค่คนดีคนเดิมเองค่ะ แค่เพิ่มเติมคือแต่งหน้าเนาะ แอบกระซิบว่าวันนี้ทีมครีเอทีฟมีประชุมกับลูกค้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องครัวเพราะว่าเช้ามาแล้วก็จะเป็นคนที่ต้องไปชงเวนิดหน่อย แกล้งแกล้งแกล้ง รักสุขภาพโอเคเปล่า
2,000 years later.
ป้ามองมองหน่อยครับ โอ้ย โอ้ยมองมองครับมองมองคิวกล้องครับ
โคมนี้จะเป็นโคมที่ใช้ทำงานเป็นหลักนะคะ โคมนี้จะเป็นโคมที่เป็นเมลกลางที่ทุกคนต้องคอยเข้ามาเช็คทุกวันเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้เซตโพสต์นะคะ เราจะพามาดู process งานของเรานะคะ ก็คือหลักๆก็คือจัดทำคอนเทนต์ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าตรวจนะคะ แล้วก็ส่งให้ทีมทำ artwork ทีมทำวิดีโอเนี่ยเป็นคนจัดการนะคะ เรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็ส่งให้ลูกค้าตรวจ ทีนี้เราก็จะ set post นี่ก็คือคร่าวๆนะคะ งานที่เรากำลังมีตอนนี้นะคะ มันก็จะเป็นสีแดงเนี่ยกราฟิกต้องทำนะ อะไรอย่างนี้เช้านี้นะคะ แผนที่เราจะทำก็คือเราจะพากย์เสียง คลิปนะคะ ทั้งหมดนี้เลย สวัสดีจ้า ทักทายยามเช้าทุกคนค่ะ สดใสกันไหมคะเช้านี้
ครับ
ไปกันต่อ ขออนุญาตใช้ห้องตู้อัดเสียงจ้า นี่ก็คือห้องสตูของเรา
แบตหมดเปล่าวะเดี๋ยวดู
เราใช้เครื่องนี้ในการอัดเสียงให้ลูกค้าทุกครั้งนะคะ คุณภาพคลิปดีแน่นอนค่ะ วันนี้มีหมด 10 ตัวนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงได้ เพราะว่าคิดว่าแก้ไปแก้มาอยู่ ชิบหายแล้วเมื่อกี้กูไปกดโดนหมุนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราถามพี่เมย์อีกทีนึง 3 2 1 ใครที่ชอบทำกิจกรรมฟังทางนี้เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์แล้ว
A few moments later.
4:32นะคะ แล้วก็อัดคลิปเสร็จเรียบร้อย เอ้ย อัดเสียงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ เราก็จะมาเก็บอุปกรณ์ตรงนี้กันต่อนะคะ แล้วก็แผนถัดไปก็เดี๋ยวแจ้ง editor นะคะ เสร็จปุ๊บก็ จะไปทำงานที่ list ไว้ต่อ
เดี๋ยวเราจะพากันไปอัดเสียงกัน
ยังไม่มีในสไลด์ มี
คิดว่าวันนี้พี่ไอซ์ก็น่าจะอัดเหมือนกัน น่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมล่ะ คือปกตินะคะ ทุกคนอาจจะเห็นหรือเห็นผ่านๆตาก็ได้ของคลิปบ้านโคโค่ใน TikTok นะคะ ในเสียงของนั้นก็จะเป็นเสียงเค้กเองพากย์เลย เอ้ย เอาใหม่ วันนี้น้องมะพร้าวแอบมากระซิบบอกโปรโมชั่นสำหรับบ้านโคโคนัทเกาะล้าน
เราอัดเสียงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะส่งต่อเมมนะคะ ให้กับ editor ค่ะ หล่อนไม่รอดหรอกค่ะ ไม่ต้องห่วง ชุดเสียงอยู่ในสไลด์เรียบร้อยนะคะ เขียนไปให้แล้ว
ก็แค่หน้าปากซอย
อาหารของเรา
A few moments later.
ขณะนี้เวลา บ่ายโมง 12 กินข้าวเสร็จแล้ว ขอแวะซื้อชาพยอมแป๊บนึง
คือตอนโอ๊ยโทษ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 
จริงๆ สะดุ้งโยง
จริงๆ ตัวลอย
เมื่อกี้กำลังจะเลอเลย
<laughs> กลับเข้าที่ ขณะนี้เวลา บ่ายโมง 24 อันนี้ข้าวมันไก่ที่พี่เอกฝากซื้อ อันนี้ชาเย็นที่เราแวะซื้อ
ขณะนี้ เพื่อนของเรากำลังตีกันนะคะ อย่าตบกันนะทุกคน สารภาพว่าเมื่อกี้ไปกินข้าวมานะคะ ทุกคนแล้วก็ลืมถ่าย vlog ขอโทษด้วยที่ไม่มีฟุตตอนกินข้าวนะคะพี่เบส อย่าดุกันเลย
ตอนนี้กำลังปั้นตัวเองเป็นนักแสดงให้ไม่โป๊ะอยู่นะคะ เล่นโป๊ะทุกเรื่องเลยค่ะ ฮะ เอเตอร์เรียกจ้ะทุกคน
A few moments later.
เวลา บ่าย 3:52 ถ่ายคอนเทนต์กับพี่ๆเสร็จแล้ว ต่อไปไปทำงาน เว็บไซต์ที่เรารักกันต่อ ไปกันต่อ ไปเลย
ตาวิเศษตาวิเศษ
กล้องเห็นหมดเลย ขณะนี้เวลากี่โมงอะตอนนี้กี่โมงแล้วอะ 16:11 นาทีใกล้เลิกงานแล้วงานยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้บริษัทเรากำลังเปิดธุรกิจขายไส้กรอกทอดนะจ๊ะ นี่นะคะ มีคนมาซื้อแล้ว อ่ะ ทุกคนดูนะ ดูความ production นะคะ นี่
นี่กำลังเลิกงานแล้วครับ
ไม่รู้อ่ะ
ฝากลาแหละ
ก็วันนี้นะคะรู้สึกว่าวุ่นวายมากหนึ่งเลยคือต้อง แอปตื่นสองเลยคือใช้เวลาแต่งตัวนานกว่าเดิมเพราะว่าต้องถ่าย vlog สามเลยคือจริงๆวันนี้งานก็ค่อนข้างไม่ยุ่งมากแต่ก็ยุ่ง
อืม
แล้วก็จริงๆวันนี้ไปทะเลาะกับพี่เติ้ลมาแล้วก็ยังไม่ชนะก็รู้สึกว่าเครียดมาก ก็ตอนนี้พี่ฟิวกำลังจะทอดทิ้งกลับบ้านแหละก็ เขาไม่ยอมปิด vlog นะคะเราก็จะปิดให้ ก็สำหรับคนที่ติดตามเราอยู่นะคะก็ SRKDICE ค่ะบ๊ายบาย
เลิกงานแล้ว เจอกันเดี๋ยวไปล้างแก้วกลับบ้าน
บ๊ายบาย
เราก็จะมาปิดทุกอย่างแล้วก็ bye bye นะจ๊ะ จึง bye bye ตัวพร้อม กระเป๋าพร้อม ไปกันต่อ ไปไหนอะ กลับบ้าน บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขณะนี้เวลา 1 ทุ่ม 21 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็เรานะคะ ได้เวลาเลิกงานแล้ว แล้วก็เราเคลียร์ตัวงานที่อยู่ในโกเรานะคะ ค่อนข้างที่จะ เรียบร้อยนะคะ ใน โกของเรา ตัวในข้างล่างนี้นะคะ ไม่ได้แบบว่ารีบมากเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าทำอันนี้เสร็จทัน ก็ถึงจะได้ทำตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เสร็จก็ไว้วันอื่นได้นะคะ แต่ว่าถือว่าวันนี้ในโกก็คือค่อนข้างเรียบร้อย รอน้องกราฟิกที่มาส่งเมื่อเช้าเขาทำงานนะคะ แล้วก็กลับบ้านกับเรานะคะ ส่วนนี้น้อง editor นะคะ vlog วันนี้อาจจะยังไม่จบนะคะ เพราะว่าเราต้องไปดูก่อนว่ากิจกรรมหลังจากเลิกงานของเราทำอะไรต่อ ตอนนี้เราก็มาถึงหอกันแล้ว แล้วก็มีน้องคนนี้มารอ โอ้ยไม่ได้กินมาหลายวันแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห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 กระดิกหาง โอ้โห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  โอ้ย อร่อยไหม อันนี้นะคะก็เป็นมาม่าหม้อรวมนะคะ กินกับน้องกราฟิก ขณะนี้เวลา 5:43 นะคะ ก็ อาบน้ำเรียบร้อย เราก็กำลังจะเข้านอนแล้ว ขอปิด vlog นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดู vlog นะคะ ก็จะได้สาระในส่วนของงานครีเอทีฟ แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับงานเอเจนซี่ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศการทำงานว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สำหรับ น้องๆเด็กจบใหม่ที่อยากจะทำงานสายครีเอทีฟนะคะ อยากทำงานในสายเอเจนซี่ก็ งานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จริงๆวันนี้ถือว่าเป็นแบบส่วนหนึ่งเนาะ ว่ามีออกกองก็เข้าไปตามดูใน vlog อื่นๆได้นะคะ เรามีเพียบเลยให้ทุกคนดูในช่อง TTS Story นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ฝากโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะคะ ก็ฝากเข้าไป กด follow กดถูกใจ กดแชร์อะไรก็ได้ตามแต่ไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะไม่ฝากไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนมุมบ้าง <laughs> ตรงนี้ค่ะ editor ต้องรู้นะคะว่าต้องขึ้นอะไร SRKDICE ทุกช่องทางนะคะ อย่าลืม ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ ไปแล้ว บาย
Work, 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 work.
ทำไรอะทำงาน